ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Music Reunion พอมีโควิดเข้ามาก็ได้เห็นน้องๆ ที วี เค ที่พี่ซุยรู้จักเนี่ยไลฟ์กันเยอะมากก็เลยว่าเอ้ยทำรายการ Music Reunion กันดีกว่า ก็คืออยากจะชวนน้องๆ ที วี เค เนี่ยมาพูดคุยอัปเดตชีวิตกันว่าเฮ้ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับทำอะไรกันอยู่บ้าง เพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ย เอ่อตั้งแต่ที่พี่รู้จักเนี่ยก็คือรู้จักมาตั้งแต่แบบอุ้ยสี่ขวบเลย ปัจจุบันก็คือแบบ เข้ามัธยมแล้วบางคนเข้ามหาลัยกันแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะ มาอัปเดตชีวิตน้องๆกันว่าตอนนี้น้องๆทำอะไรอยู่บ้าง วันนี้ก็คือเป็น อี พี แรกเลยของอารายการ Music Reunion ตอนแรกพี่ติดต่อไปหลายคนมากนะ เอาจริงๆแล้วติดต่อไปหลายคนมาก แล้วก็ เฮ้ยไม่มีใครมีเวลาว่างให้สักทีนะ คนนี้เป็นทั้ง The Voice Kids แล้วก็ The Voice ผู้ใหญ่ด้วยนะครับคำว่า The Voice ผู้ใหญ่นี่ก็คงต้องเกิน สิบหก แล้วแหละ คือคนนี้รู้จักกันมาตั้งแต่แบบ อายุเท่าไหร่ สิบสาม มั้ง น่าจะ สิบสาม สิบสอง สิบสาม ประมาณนั้น จนปัจจุบันไป The Voice ผู้ใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน เดี๋ยวไปฟังเพลงเพราะๆของ น้องแตงโมนะครับ ชยาภาสิงห์ชูนะครับ
เพลงนี้คิดว่าทุกวัยทุกรุ่นต้องรู้จักแล้วล่ะพูดลาสักคำค่ะ
ไม่ผิดใช่ไหม ถ้าฉันนั้นอยากรู้ อยากถามเธอดู กับสิ่งที่มันเปลี่ยนไป ที่เคยว่ารัก ตอนนี้ยังมีบ้างไหม ฉันไม่แน่ใจ ว่าเธอไม่เหมือนเคย จะทิ้งฉันแล้วใช่ไหมหรือเธอบอกใครต่อใคร ว่าเราคงจบ เธอพบคนอื่น ที่ผ่านเข้ามา หากคิดว่ารักของฉันแล้วใช่ไหมหรือเธอให้บอกมา ว่าเราคงเจอพบใครดีกว่า ในวันนี้ขอเพียงว่า เธอพูดลากันสักคำ ต้องถามคนอื่นเขา มันเรื่องของเรา อยากจะให้เธอบอกกันถ้าเธอไม่รัก ไม่ว่าอะไรทั้งนั้น ขอแค่สั้นๆให้เธอเป็นคนพูดมา เธอทิ้งฉันแล้วใช่ไหมเห็นเธอบอกใค ต่อใครว่าเราจะจบ เธอพบคนดีๆที่ ผ่านเข้ามา หากคิดว่ารักของฉันหมดความสำคัญก็ให้บอกมา เมื่อเธอ พบใครดีกว่า ในวันนี้ขอเพียงว่า เธอพูดลากันสักคำ อ่าประมาณนี้ละกันสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะในช่อง Misu Channel ใช่ไหมคะก็วันนี้เจอกับรายการใหม่นะคะก็เจอกับแตงโมนะคะจาก The Voice Kids
มาแล
ซีซั่นสี่นะคะหรือ้ว่า
ว
The Voice แปดนะคะ สองรุ่นกันเลยทีเดียวพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่จะช้านิดนึงนะเพราะว่าพี่ทำคนเดียวทุกอย่าง
อ่า
<laughs> ทั้งขึ้น ซี จี ข้างล่างแล้วก็ทำคนเดียวข้างล่าง สวัสดีจ้าแตงโม
ค่ะ
เป็นไงบ้างตอนนี้ช่วงนี้ อัปเดตอัปเดตชีวิตก่อนเดี๋ยวจะเล่าเล่าให้ทุกคนฟังนิดนึงก่อนว่าคือพี่ซุยเนี่ย
ช่วงนี้
ตอนเมื่อเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเคยทำ The Voice Kids ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วเขาไม่ให้ทำเปล่าเปล่าเปล่า <laughs> เราเล่นก็คือทำ The Voice Kids มา สี่ซีซั่นครึ่งซีซั่นห้าก็ได้ทำแต่ว่าได้ทำแค่เวิร์กช็อปนั้นก็จะรู้จักแค่ The Voice อ่า The Voice Kids ซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นสี่ซีซั่นห้ามีนิดหน่อยบางคน นะครับวันนี้ก็เลยชวน อ่าแตงโมคนแรกเลยซึ่งเอาจริงแล้วพี่พี่พี่ก็ได้ชวนหลายคนแล้วเหมือนกันนะครับก็คือวิแตงโม ต้องมาแล้วแหละ
วินี่ กับดักใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่กับดักว่าเฮ้ยต้องมาแล้วคนแรกอะไรอย่างนี้ต้องมาแล้วก็คือเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนิดนึงก็คือ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้าง
ตอนนี้อ่ะเป็นนักศึกษาอยู่ปีที่หนึ่งกำลังจะขึ้นปีสองค่ะก็คือเปิดเทอมนี้เป็นปีที่สองแหละเรียนสาขาดนตรีและธุรกิจบันเทิงค่ะคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร มันเป็นเกี่ยวกับธุรกิจค่ะธุรกิจบันเทิงเบื้องหลังไม่ว่าจะมันเหมือนเรียนนิเทศเรียนดนตรีเรียนการตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะบูรณาการสามอย่างนี้เข้าด้วยกันในหลักสูตรประมาณนั้น
อืม
สาขาหนูอ่ะมันคณะดุริยางค์ใช่ไหมคะ แต่จะเป็นสาขาเดียวที่ไม่ได้เน้นการแสดงดนตรีไม่ได้เน้นร้องเพลงไม่ได้เน้นเล่นกีตาร์เล่นดนตรีแต่ว่าจะเน้นแบบว่านักดนตรีทำงานยังไง เบื้องหลังการจัดคอนเสิร์ตเบื้องหลังการจัดรายการทีวี การประชาสัมพันธ์ทุกอย่างที่เป็นองค์ประกอบเกี่ยวกับธุรกิจด้านดนตรีและบันเทิงทุกอย่าง
อืม
คือสิ่งที่เราต้องรู้อะค่ะก็คือเรียนแค่ผิวเผินให้พอรู้ว่า
อืม
ว่ามีอะไรบ้างแค่นั้นเราไปใช้กับการทำงานต่อในอนาคตได้อะไรเงี้ย
ก็คือตอนนี้เอ่อตอนนี้เข้ามหาลัยแล้วนั้นย้อนถามก่อนที่เรารู้จักกันตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะสิบสองป่ะสิบสองหรือสิบสาม
อืม
น่าจะสิบสามพี่ซุยคืออย่างนี้โมอ่ะไปตั้งแต่ซีซั่นสาม
อือหือ
ก็เจอพี่ซุยตั้งแต่ แหละ แล้วโค้ชไม่หานค่ะ ทีมงานเดิมๆรู้สึกแบบอุ่นใจมากขึ้นเจอพี่ซุยเจอคนนู้นคนนี้แบบคุ้นหน้ามากขึ้น
ก็ตอนนั้นตั้งแต่สิบสองตอนนี้อายุเท่าไหร่สิบเจ็ด
อืม
สิบแปดสิบเจ็ดไม่รู้
อาหารสิบเก้า
เอาสิบเก้า โอ้โหเรารู้จักกันนาน่มากอะเรารู้จักกันนานมากอะสิบสองกับสิบเก้าอะ
ใช ตอนนั้น เก้า
อืม
นานมาก
ใช่ใช่ตอนนั้นอะ ของแตงโมเนี่ยแตงโมมาออดิชั่นกรุงเทพป่ะหรือว่ามีคนไป scout ที่ที่โรงเรียนแตงโมคือบอกก่อนว่าแตงโมอยู่ตอนนั้นอยู่ที่กระบี่ใช่ไหม
อยู่กระบี่ใช่ก็คือตั้งแต่ตอนซีซั่นสามก็มีคนไป scout ที่โรงเรียน
อือหือ
อ่าก็ติดเข้าไปใช่ค่ะพอซีซั่นสี่ก็ scout แล้วก็ไปออดิชั่นที่ระดับภาคนะคะ
ที่กรุงเทพ เออหาดใหญ่ป่ะเอ้ยตอนนั้นหาดใหญ่ไหมซีซั่นนั้นพี่พี่ไม่แน่ใจ
ที่ ที่ ใช่ค่ะก็ไปหาดใหญ่แล้วก็เข้ากระบวนการที่กรุงเทพแค่นั้น
อืมอืม ที่หาด
ก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะ งงๆเข้าไปตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ติดเลยนี่
อืม
อืม
แล้วพี่จำได้ว่าตอนนั้นที่มามาเพลงที่รอบรายเนี่ยเป็นลูกทุ่งหนูมาสายลูกทุ่งเลยอะตอนนั้นอ่ะ
ต้องคือเมื่อก่อนเราเป็นเด็กกระบี่นะคะแล้วเราก็จะเดินสายแบบร้องลูกทุ่งเอยอะไรอย่างเดียวเลยอะค่ะ อืมก็ก็ต่างจังหวัดอะเนาะมันก็มีแต่เวทีแบบ ร้องลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะสายประกวดตามต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อืมแต่ว่าที่จริงเราก็ชอบฟังเพลงนะฟังแล้วก็ร้องได้หมดเลยแต่ว่า ด้วยความที่แบบว่าก็ร้องแต่ลูกทุ่งอะเนาะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะร้องสากลก็ไปสู้แบบว่าเด็กในเมืองเขาไม่ได้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมก็ตอนนั้นมาลูกทุ่งแล้วได้เป็นโค้ชเอ่อโค้ชพี่ลุลา
อืม ใช่ตรงสายปะล่ะลูกทุ่งกับพี่ลุลา
ใช่พี่ลุลาแล้วก็เข้าสู่ battle
ไปไปไปถึงรอบการแสดงสด semi-final เลยค่ะแล้วก็แพ้แพ้เจ้าเพชรแชมป์ซีซั่นนั้น
อืมเดี๋ยวจะชวนเพชรมาสักเทปหนึ่งแต่แต่เขาเขาเขาจะไม่ติดค่ายใช่ป่ะว่าตอนนี้เขามีค่ายของเขาแล้วนะ
เออ อ๋อใช่ใช่ใช่เขามีสังกัดนะคะ
ใช่ เขามีสังกัดแล้วนะแล้วเฮ้ยเราต้องไปขอค่ายเขาได้หรือเปล่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องชวนเพชรมามามาคุย
ไม่รู้เหมือนกัน
เพชรเอ่ยไม่ว่าจะเป็นบุ้งกีเอ่ย เอาจริงๆแล้วพี่มีเฟซและ ไอ จี ของน้อง The Voice Kids เยอะมากนะครับนั่นก็คือตอนนี้เราอัปเดตเรื่อง มาออดิชั่นละ The Voice Kids ละเดี๋ยวจะพัก ให้แตงโมร้องเพลงอีกสักสองเพลงเลยเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงเรื่อง The Voice ใหญ่กันบ้างว่าว่าเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวเราไปฟังเพลงจากแตงโมกันเลยครับ
ได้เลยค่ะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะอยากฟังเพลงอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลยนะแนะนำเพลงนะคะวันนี้จัดวันเกยตื้นให้แล้วกันเนาะคิดว่าน่าจะอยากฟังกันกำลังฮิตกันอยู่ใช่ปะ สวัสดีพี่ออมด้วยนะคะ วันเกยตื้นค่ะ
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสูงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามใจแต่สุดท้ายนั้นไม่เคยเป็นน้ำตายจงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ แม้บังอ้อนจะทำร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉันฉันแสนรักลงด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอ ปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแลปล่อยฉันเคยตื่นตาย แต่ฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ เพื่อน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้ว่า รักก็คือ รักก็คือรัก ลมก็คือลม ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นวานที่เกิด เป็นน้ำตายที่สลายและลงไปใต้ทะเล รักก็คือรัก ลมก็คือลม ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นวานที่เกิด เป็นน้ำตายที่สลายและลงไปใต้ทะเล ขอเพลงกันมาได้เรื่อยๆเลยนะคะ อยากฟังเพลงอะไรก็ คอมเมนต์มาได้เลยร้องได้ไม่ได้อีกทีนะ อันนี้มาพูดคุยกันนะคะ หรือว่ามีใครอยากจะรู้เรื่องราวอัปเดตอะไรกับโมก็ถามขึ้นมาได้เลยนะคะ รัก ลมก็คือลม ถ้าถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นวานที่เกิด เป็นน้ำตายที่สลายและลงไปใต้ทะเล ฉันนั้นเป็นวานที่เกิด เป็นน้ำตายและสุดท้ายต้องมาตายเพราะรักเธอ
ยาวันเกยตื้นนะคะ ในเวอร์ชั่นที่ไม่มีอะไรพร้อมสักอย่างนะคะ วันนี้สดทุกอย่างเลยนะคะ ยังคุยกับพี่ซูอยู่เลยว่าจะรอดไหมนะวันนี้ ก็ต้องขอบคุณคาราโอเกะจากใน YouTube ด้วยนะคะ
อ่ะเพลงเดียวเองเหรอ กลับมาแล้วกลับมาแล้วเมื่อกี้ลืมปิดเสียงไมค์ตัวเองจ้า ตายแล้วไวเกินตื้นเวอร์ชั่นอะไรก็เวอร์ชัน I can see you voice ต้องต้องบอกต้องบอกทุกคนก่อน พอเสียงเราออกไปปุ๊บเฮีย อุ้ยหยาบคาย มาเต็มเลยอะไลน์ทักมาเต็มเลย ลืมปิดไมค์ลืมปิดไมค์อะไรอย่างงี้
จริงเหรอ
ลืมปิด พี่อย่าลืมปิดไมค์ตัวเองไม่หนูจะไม่ไม่ไม่ได้ยินเพราะว่าถ้าพี่ออกจากหน้าจอหนูจะไม่ได้ยิน
อันนี้ไม่ได้ยิน
แล้วทีนี้พี่เปิดเฟซฟังเฮ้ยเสียงพี่พี่ลืมปิดไมค์จริงด้วย <laughs> เฮ้ยมันก็เหมือนเหมือนสตูดีเจแหละเราลืมปิดไมค์แล้วก็มีคนไลน์มาเต็มเลยยิ่งเพื่อนๆนี่ไลน์มาถล่มใหญ่เลยเฮ้ยมึงลืมปิดไมค์ว่ะเออจริง หลุดออกไปเต็ม
เนี่ย
หลุด
มีแอบพูดอะไรไม่ดี
อุ้ยหลุดออกไปเยอะมากในไลน์กันมาเต็มเลยเออ มันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนบอกก่อนมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนี่คือทำคนเดียวนะครับใครอยากเป็นทีมงานสมัครเข้ามาไม่มีเงินเดือนนะไม่มีเงินเดือนนะบอกเลย ก็สมัครเข้ามากันได้นี่คือทำคนเดียวทุกอย่างทำ
เออ
ซี จี ทำอะไรแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้มองกล้องไม่ต้องแปลกใจนะกำลังกดเมาส์เว้ยเปลี่ยน ซี จี เว้ยเอ้ยเขียนชื่อเพลงเว้ยอะไรอย่างนี้เออนะครับอันนี้นี่คือทำคนเดียวหมดเลยนะครับบอกก่อนนะครับว่าเทปนี้เป็นเทปแรกคือตอนเนี้ยไม่ไม่แน่ใจว่าพี่อ่านคอมเมนต์ใครได้บ้างเพราะว่า เพราะว่ามันไม่มีแต่คอมเมนต์แต่มีแต่รู้ว่ามีคนเข้ามาดู ก็เลยไม่รู้ว่ามันมีคอมเมนต์อะไรบ้าง
ใช่ใช่
พูดคุยได้นะพูดคุยได้นะคือบางทีเราไม่รู้จะถามอะไรอ่ะทีนี้พี่พี่อยากถามอ่ะแตงโมนะครับสำหรับเบรกนี้ก็คือว่า แตงโมไปเดอะไวท์ผู้ใหญ่มาด้วย ต้องถามก่อน่
ใช
ยากไปยากไหมออดิชั่นยากไหมหรือว่าผู้ใหญ่กับ The Voice เด็กมีความแตกต่างกันยังไง
อืมหนูว่ามันยากยากกว่ายากกว่าเด็กเยอะเลยค่ะอืมมันบอกไม่ถูกอ่ะอ๋อโอเคหนูเข้าใจแล้วคือตอนตอนเป็นเด็กอ่ะ เราค่อนข้างที่อยู่ในไทยที่โตกว่าเด็กทั่วไป นึกออกไหมคะเออมันก็รู้สึกว่ามันง่ายแต่พอเราอายุแบบสิบหกใช่ไหมคะ มันก็จะต้องไปแข่งกับผู้ใหญ่ที่เขามีประสบการณ์การด้านการทำงานเขาร้องเพลงกลางคืนทุกวันเขาเป็นครูสอนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย อืมซึ่งมันก็ยากกว่าอยู่แล้วด้วยประสบการณ์แบบกระดูกคนละเบอร์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะยากกว่า
แต่แต่ก็ผ่านเข้ามาได้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วพี่ไม่ได้ทำ The Voice ผู้ใหญ่แต่พี่พอจะรู้ว่า
ใช่
The Voice ผู้ใหญ่โหดมากโหดกว่าเด็กอีกอะไรเงี้ยซึ่งแล้วคนเก่งๆมาเยอะมากคนที่จะผ่านเข้ามา blind ได้นี่คือเอาแล้วนะคนที่มาผ่านเข้ามา blind ได้เนี่ยก็ต้องสุดยอดระดับหนึ่งแล้ว อืม นั่นคือ เข้ามาแล้วก็ เดี๋ยวนะหนูมาด้วยเพลงตอนนั้นหนูเอาเพลงของของใครนะ ของทอยหรือใครนะ
เจ้าอ๋อเจ้า
บายไอ้รอบบายอ่ะ
ของของผู้ใหญ่ใช่ไหมคะบลายบลายผู้ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อเจ้าเอ๋ยค่ะเพลงประกอบละครบุพเพสัน
อ๋อเจ้า อ๋อใช่ใช่แล้ว แล้วรอบมันมีเพลงหนึ่งที่หนูเอาเพลงของ เพลงต่อไปเพลงอะไร รอบรอบต่อไป
พอ พอรอบที่สองจะเป็นน็อกเอาท์ว่าเป็นเพลง The ของ The Toy ค่ะปีสี่
ใช่ใช่ที่เอามาตีความใหม่แบบ
คุณชายน้อย
น่ากลัวมากอ่ะ ใช่ไหม
อืม
เอามาตีความใหม่เป็นเหมือน อะไรดีอ่ะเหมือนแม่นาคอ่ะประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อ อันอันนั้นจะเป็นของปามี่ค่ะอันนั้นจะเป็นเพลง
ตัว เออเออตัวไหน
อันนั้นเป็นรอบรอบรองชนะเลิศค่ะเป็นไลฟ์
อืมอืม
อืมเป็น ซึ่งตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทำแบบนั้นหรอกแต่ว่า ก็ลองปรึกษากับพี่ป๊อปนะคะหลายแบบมากแล้วก็ ก็เหมือนเหมือนเราปรึกษากันไปปรึกษากันมาแล้วก็พูดกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ว่าหรือว่าทำแบบว่า เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็กลายเป็นแบบนั้นขึ้นมาแล้วก็ดึง reference หลายอย่างมากแบบเพลงกล่อมเด็ก
อืม
เพลงแบบเพลงนางนาค อะไรนะเขมร
อืมอืม
อะไรสักอย่างอะค่ะที่ traditional มากแบบลึกลึกมาก แล้วก็ต้องฟังอยู่งั้นนะคะเพื่อที่จะแบบว่า ให้มัน ผุดอะไร ขึ้นมาได้อ่ะ อืมค่ะ
อืม ก็คือคือได้ดูเหมือนกันแล้วเพลงนั้นแบบอุ้ยน่ากลัวแล้วยิ่งยิ่งได้ไฟได้อะไรเข้ามาช่วย เออมันมันแล้ว
ใช่ใช่
แล้วยิ่งรอบไลฟ์นะเราเคยทำไลฟ์มาก่อนเราจะรู้สึกว่ามันโอ้มันมันดนตรีมันสดมากอ่ะ
กว่าในทีวีนึกออกมาใช่ไหมคะพี่พี่สุด
อืมถ้าเราอยู่ในสตูนะคือแบบโอ้มันขนลุกได้เลยอ่ะ
ทุกอย่าง
คือในสตูอ่ะจะจะยิ่งกว่านี้นะครับแล้วก็บอกทุกคนก่อนว่าคือเวลาชม
จริงใช่
The Voice ไม่ว่าจะเป็น The Voice เด็กหรือ The Voice ผู้ใหญ่เนี่ยในสตูเนี่ยถ้าใครได้อยู่ในสตูนะมันจะแบบโอ้ระบบเสียงอะไรมันจะดีกว่านี้มากแล้ว มาพอมา on ออกโทรทัศน์เนี่ยมันก็จะประมาณหนึ่งอืมแต่ถ้าออกโทรทัศน์แล้วเรายังได้ได้รับถึงอารมณ์นั้นอยู่ก็แสดงว่าสุดยอดแล้ว
อ่า
อ่านนิดอ่านคอมเมนต์นิดนึงอ่ะพี่ดำก็เข้ามา มีพี่ดำมีสา
พี่ทำไม่
เป็นไง มีสตูดิโอปะล่ะ
แล้วก็
รับสมัครรับสมัครพนักงานนะบอกเลยตอนเนี้ยนี่ทำคนเดียวนะ อืม
เออ ทำด้วยก็ว่างนะคะ
เออ คือพี่คิดว่าพี่น่าจะว่างยาวเพราะว่าตอนนี้ปะอ่าพลกก็ขยายไปอีกเดือนเดือนแล้วพี่คิดว่าอาชีพพี่นี่พี่ต้องว่างยาวแล้วตอนนี้พี่ต้องหาอะไรทำเพราะว่าเดี๋ยวสมองพี่จะฟอร์สก่อน อืมก็เลยมาเลย
<laughs>
ฝากรายการ Music Reunion ด้วยเอ้ยยังไม่จบเลยยังไม่จบฝากไว้ก่อนสำหรับคนที่เข้ามาฟัง
อ่ะ
นะครับ เอาจริงๆไม่เคยไลฟ์แล้วคนเยอะขนาดนี้มาก่อนนะรู้สึกตื่นเต้นมากนี้แค่ยี่สิบสามคนนี่ถือว่าเยอะสำหรับพี่แล้วนะ เอ้ยถามนิดนึงตอนนี้ตอนนี้แตงโมอยู่อยู่บ้านไหนอะหรือว่าอยู่หอ
อยู่หอค่ะอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
คือตอนนี้เปิดเรียนอยู่
อ่าปิดไปแล้วค่ะเพิ่งจะปิดไปได้สักพักแต่ว่าเรายังมียังมีงานต้องทำอยู่ยังมีสอนนู่นนี่นั่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
อืมอืม แต่แล้ว
ก็เลยกลับไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวอีกสักหนึ่งเพลงแล้วกันเดี๋ยวเรามาเบรกสุดท้ายมามาฝากผลงานกันเนาะ จ้ะ เพลงเพลงอีกเพลงเพลงต่อไปเป็นเพลงอะไรลูก
เอ่อมีคนคอมเมนต์มาว่าอยากจะฟังเพลงของโมเองค่ะชื่อเพลงว่าปากมันแข็ง
โอเคครับเดี๋ยวไปฟังเพลงแบบมาแข่งกับน้องแตงโมเลย
คราวนี้เราจะทำอย่างไรกับการไม่มีคาราโอเกะดีเพราะฉะนั้นขออนุญาตเปิดตัวนี้นะคะที่มีเสียงร้องแล้วก็เดี๋ยวจะร้องไปด้วยแล้วกันเนาะ ปากมันแข็งนะคะจาก การร้องขอของเพื่อนๆในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวลองให้ฟังแบบสดๆเลยแล้วกันเนาะ
ก็ปากมันแข็ง เลยไม่บอกเธอสักที เธอบอกว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดี เธอรู้ไหม ว่ามีใครเฝ้ามองเธออยู่ จากมุมที่เธอไม่เคยจะสนใจ ก็เพราะ กลัวทุกสิ่งที่อยู่ข้างใน ของฉันจะทำให้เธอนั้นต้องห่างไกล
ใครร้องได้ช่วยร้องนะ
ฉันและเธอนั้นรู้จักกันมา ก็นานแต่ความรู้สึกของฉันมันเริ่มเปลี่ยนไป ช้าๆจนตอนนี้มันก็เริ่มทนไม่ไหว อยากจะบอกให้เธอรู้สึกแค่ไหน ทั้งที่มันเป็นแค่เรื่องทั่วๆไปแต่ในใจมันไม่กล้า ก็ปากมันแข็ง
อ่ะใครร้องได้
เลยไม่บอกเธอสักที จะบอกว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดี กลัวบอกเธอแล้วจะเปลี่ยนไป ในวันนี้ ทำได้เพียงเก็บความรู้สึกเอาไว้ ได้แต่มองคนที่เข้ามาบอกรักเธอ
โอ้ยเขินนะเนี่ยเวลาร้องเพลงตัวเองทีไรเขินทุกทีเลยนะคะ อยากฟังเพลงอะไรคอมเมนต์กันมาได้อีกนะเดี๋ยวเหลือเบรกสุดท้ายนะคะฟัง ฟังเราคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วก็จะลาด้วยบทเพลงอีกบทเพลงหนึ่งนะคะอยากฟังเพลงคอมเมนต์มา
รู้จักกันมา ตั้งนานแต่ความรู้สึกของฉันนั้นเริ่มเปลี่ยนไป ช้าๆจนตอนนี้มันก็เริ่มทนไม่ไหว อยากจะบอกให้เธอรู้สึกแค่ไหน ทั้งที่มันเป็นแค่เรื่องทั่วๆไปแต่ในใจมันไม่กล้า ก็ปากมันแข็ง เลยไม่บอกเธอสักที จะบอกว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดี ก็บอกเธอแล้วจะเปลี่ยนไป ในวันนี้ นะ ทำได้เพียงเก็บความรู้สึกเอาไว้ ได้แต่มองคนที่เขามาบอกรักเธอ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปช่วยกันปั่นวิวด้วยนะคะกับเพลงปากมันแข็งนะคะ ช่วยกันปั่นแล้วก็อย่าลืมช่วยกันเข้าไปกด subscribe ด้วยนะคะให้กับ channel ของแตงโมนะคะ อ่าจบกันไปแล้วปากมันแข็งนะคะซิงเกิลแรกของดิฉันเองนะคะ ร้องได้ละสิหรือเปล่า
ตอนนี้
เดี๋ยวเรามารอพี่ซุยกันนะคะ
อ่ะกลับมาแล้วครับ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ลืมปิดไมค์ใช่ปะตอนเบรกแรกเราลืมปิดไมค์พอมาเบรกนี้ปุ๊บลืมเปิดไมค์จ้า
ค่ะ
สำหรับคนที่เข้ามาดูนะบอกบอกก่อนนะถ้าเกิดว่าผิดพลาดอะไรไปตอนนี้ทำคนเดียวนะคือทุกอย่างเปิดไมค์ปิดไมค์เอา ซี จี ขึ้นนะมันก็จะมีแบบลืมๆบ้างนะครับอ่ะเมื่อกี้เอ่อเมื่อกี้จบไปแล้วกับเพลงปากมันแข็งที่ได้ฟังแล้วตั้งแต่วันแรก อันนี้เป็นหนึ่งในวิชาเรียนปะหรือว่าไง
ใช่เป็นหนึ่งในแบบว่าโปรเจกต์ใหญ่ในเรียนซึ่งทุกคนอาจจะต้อง ต้องทำซิงเกิลมาหนึ่งซิงเกิลซึ่งซึ่งตัวเองไม่ต้องร้องก็ได้นะแต่ตัวเองต้องเป็นแบบ เป็นคนทำขึ้นมาเป็นคนทำแผน
เหมือนเป็น produce
อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องไปคัดเลือกศิลปิน แล้วก็ทำแบบว่าทำการตลาดทั้งตัวศิลปินทั้งตัวเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดสินด้วยยอดวิวว่า
อือฮึ
อ่าหนึ่งพันวิวกับหนึ่งคะแนนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ใช่ค่ะก็คือการตลาดล้วนเลยค่ะทำยังไงก็ได้ให้วิวสูง
หนึ่งพันวิวต่อหนึ่งคะแนนใครมี เอฟ ซีเยอะก็เยอะเลยดิ
ใช่
สุดท้ายอยากจะให้ฝาก ช่องทางการติดต่อต่างๆนานาขายของกันไป นะครับ
ได้โอเค สามารถติดตามแตงโมได้นะคะทางเพจนะคะถ้ามันเป็น Official สุดก็เป็นเพจแตงโมภาษาไทยนะคะแล้วก็ The Voice สองพันสิบแปดภาษาอังกฤษ นะคะอันนี้ก็จะลงเรื่องราวที่ค่อนข้างจะ Official นะคะแบบมีงานที่ไหนลงคลิปอะไร วันนี้ทำอะไรไลฟ์วันไหนกี่โมงอะไรเงี้ยก็สามารถติดตามได้เพจนั้นได้นะคะ แล้วก็ ไอ จี นะคะ Instagram ก็ แตงสยาโมนะคะ T A N G S A Y A M O นะคะ
ขึ้นขึ้นให้ละขึ้นให้ละข้างล่างละ
จะทัน
อ่าโอเค
บอกแล้วว่าทำทุกอย่างคนเดียว
แล้วก็
ซี จีอะไรก็ทุกคนเดียว
อ่า